Manomoney Podcast สวัสดีครับ วันนี้เรามา พูดถึงเรื่องของความผิดหวังกันบ้างนะครับผมก็จริงๆแล้ว ในชีวิตของเราเนาะความผิดหวังก็เป็นเรื่องนึงเนาะที่จะชอบเข้ามากระทบกระเทือนเนาะจิตใจของเราบ้างเวลาที่เราแบบมีเป้าหมายที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะทำหรือจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ เป้าหมายนะอาจจะเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันเช่นวันนี้เราตื่นนอนขึ้นมา แล้วไปเจอรถติดเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด เนาะวันนี้อยากจะอารมณ์ดีทั้งวันเจอรถติดตั้งแต่เช้าเนาะหรือว่าบางทีมีอะไรเสียตอนเช้าตอนที่เรากำลังจะออกไป ข้างนอกเนาะออกไปทำงานออกไปออกกำลังกายออกไปทำอะไรที่มันเป็น เรื่องที่ดีๆนะครับผมแล้วเกิดมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้วันทั้งวันรู้สึกแบบ หงุดหงิดนะเนาะมีเป็นพลังงานที่ไม่ดีเพราะฉะนั้น วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเปลี่ยน ความผิดหวังอาจจะบางคนอาจจะเยอะบางคนอาจจะน้อยอาจจะไม่เท่ากันเนาะเปลี่ยนไปให้เป็นแรงกระตุ้นนะให้มันไปสู่เส้นทางที่ดีในชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับ อ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็หนังสือที่วันนี้ผม เอามาเล่าเนี่ยก็จะเป็นหนังสือชื่อหนังสือซาเทีย นะครับผมจิตบำบัดและการพัฒนาตนเองนะ ก็ในเรื่องนี้ เขาก็เล่าว่ามนุษย์เนี่ยมีความคาดหวังมากนะกับทั้งตัวเองกับคนอื่นเนาะแล้วก็สิ่งต่างๆในสิ่งรอบตัวนะครับผมหรือในบริบทของตัวเราเองด้วยนะ คือคนทั่วไปจะมีความต้องการหรือความคาดหวังเกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมากนะครับผมตัวอย่างเช่นตื่นมาแล้วต้องการที่จะลุกขึ้นได้นั่งได้ปกติเดินได้ น้ำต้องไหลไฟต้องติดรถวิ่งได้ไม่มีปัญหา ไปทำงานได้ทันเวลาการจราจรต้องไม่ติด มากกว่าที่ควรจะเป็นเนาะถ้านับไปเรื่อยๆจนถึงเวลาเข้านอนก็แทบจะนับไม่ไหวแต่ว่าที่มนุษย์ส่วนใหญ่ ไม่เกิดปัญหาก็เพราะว่าเรื่องที่สมหวังอ่ะจะผ่านเลยไป เรื่องที่ไม่สมหวังถ้าเป็นเรื่องเล็กๆอาจจะแค่หงุดหงิด บ่นบ้างแล้วก็แบบผ่านไปเพราะว่าผลกระทบไม่ได้รุนแรงอะไรมากแต่ถ้าความต้องการบางอย่างที่สำคัญหรือเป็นเรื่องใหญ่ๆสำหรับคนคนนั้นเนี่ย ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจ แล้วก็จะส่งผลกระทบอาจจะค้างคาใจอยู่นานนะครับผม อาจจะเป็น เดือนเป็นสัปดาห์เป็นปีก็ได้เนาะส่งผลให้คนคนนั้นต้องแบกรับความผิดหวังแล้วก็ความไม่สมหวังเนี่ยตลอดมามันก็เลยทำให้ภายในของเราเนี่ยไม่สงบไม่เปิดที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะบอกว่ามันมีวิธีเปลี่ยนแปลงความผิดหวังเนี่ยมีทั้งหมด5วิธีนะครับวิธีที่1ก็คือการปล่อยวางหรือว่าการตัดใจ เป็นวิธีที่ดีที่สุดก็คือเมื่ออยากได้หรือต้องการอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยไม่ได้ก็ใช้วิธีเลิกไปเลย ล้มเลิกความต้องการปล่อยทิ้งหรือว่าตัดใจไม่เอาอีกแล้วซึ่งเป็นวิธีที่คนทั่วไปใช้อยู่ ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ แล้วก็เช่นการต้องการกระเป๋าแบบนึงมากแต่ว่ารุ่นนั้นไม่มีแล้วก็ไม่สามารถละทิ้งความอยากได้ แม้จะรู้ว่ามันอาจจะผิดหวังนะแต่คนที่ตัดใจไม่ได้ก็จะดิ้นรนไม่เลิกหรือรู้สึกเศร้าเสียใจรู้สึกติดค้างอาจจะพยายามฝากคนซื้อจากต่างประเทศหรือว่า ไปประกาศขอซื้อต่อ ก็เป็นไปได้ นะต่อมานะครับผมก็จะมาใน เรื่องของตัวอย่างด้านจิตใจนะเช่นอยากให้พ่ออยู่บ้านมากขึ้นอยากให้พ่อเล่นด้วยตอนเด็กๆแต่ว่าพ่อทำอาชีพที่ต้องเดินทางเกือบตลอดเวลา แม้พ่อจะมีของเล่นมาฝากแต่ก็ไม่เคยได้เล่นกับเราอะไรเงี้ยใจก็ยังโหยหาอยากได้ความใกล้ชิดกับคุณพ่อนะครับผมคอยอิจฉาคนอื่นที่พ่อของเขามีเวลาอยู่บ้านแล้วก็เล่นกับลูกของเขาอย่าง สนุกสนานอบอุ่นอะไรแบบนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ มีปัญหาที่ค้างคาใจนะครับผมก็คือบางคนปล่อยวางไม่ได้เพราะว่าจิตใจเนี่ยยังอยากได้สิ่งนั้นไม่เลิกเนื่องจากการปล่อยวางอาจจะกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกสูญเสีย เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือการเผชิญหน้ากับความไม่สมหวัง โดยทำให้รู้ตัวมากขึ้น ว่ามันเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ช่วยให้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้จะไม่ชอบสิ่งนั้นก็ตามแล้วก็ช่วยให้เขาสามารถชื่นชมสิ่งอื่นๆที่เขามีสิ่งอื่นที่เขาเป็นอยู่ ได้นะครับผม ต่อมาทางเลือกที่2ก็คือหาทางเลือกใหม่หรือว่าหาสิ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทดแทนนะครับผมก็เมื่อสิ่งที่ต้องการไม่ได้ มีความเป็นไปได้แล้วเนี่ยว่าจะได้เนี่ยก็เลย หาทางเลือกใหม่นะอย่างเช่นตัวอย่างอยากจะให้คุณพ่อเล่นด้วยเนี่ยอยากให้คุณพ่อกอดแต่ว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วบางคนมีอาการแบบนี้เนาะแล้วก็อาจจะทดแทนด้วยการกอดลูกของตัวเองแทนหรือว่า ต้องการกระเป๋าใบนั้นแต่ไม่มีโอกาสได้อีกแล้วก็ไปซื้อกระเป๋าใบอื่นที่ใกล้เคียงกับใบเดิมที่ต้องการมาทดแทนนะครับ ต่อมาอันที่3นะครับผมก็คือชี้ให้เห็นราคาที่ต้องจ่าย คือชี้ให้เห็นว่าถ้าเกิดยังยึดติดกับ ความต้องการนั้นไว้เนี่ยจะต้องแลกกับอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องเสียไปมันไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องการนะครับผมก็คือเสียมากกว่าได้หรือว่าได้ไม่คุ้มเสีย ยกตัวอย่างก็คือ เช่นนะครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับผมก็คือภรรยาเนี่ยอยากให้สามีเนี่ยเอาอกเอาใจ สามีก็พูดไม่เป็นเนาะแต่ว่าทำอย่างอื่นให้มากมาย ถ้าภรรยายังอยากได้ต่อไปก็จะทำให้ภรรยาคนนี้มีปฏิกิริยาในทางลบต่อสามีเช่นโกรธ บ่น คอยเปรียบเทียบกับสามีตนเองกับคนอื่น นะที่จะพูดจาเอาอกเอาใจผลก็คือทำให้เสียความสัมพันธ์ที่ดีที่มีต่อกันเนาะสามีอาจจะเบื่อหน่ายสามีอาจจะมีความพยายามหลีกหนีไปโดยทำงานหนักมากขึ้นกลับบ้านดึกๆอาจจะเห็นได้ว่าความคาดหวังเนี่ยมันก็จะต้องแลกด้วยความสัมพันธ์ที่ มีค่ามากเนาะแล้วก็อาจจะแย่ลงนะครับผมการชี้ให้เห็นสิ่งที่ เขาต้องการเนี่ยบางทีก็อาจจะ เหมือนจับของร้อน แต่ไม่ยอมปล่อยมือ มือก็จะไหม้พองมากขึ้นเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เหมือนหรือว่าเหมือนแบกของหนักแต่ไม่ยอมวาง ย่อมต้องทนทุกข์เนาะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ไม่สิ้นสุดนะครับผมถ้าเกิดไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะต้องยอมรับผลลัพธ์ของมันเนาะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องให้ความเคารพนะกับการตัดสินใจของ คนที่เขากำลังเป็นอยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับข้อที่3นะต่อมาข้อที่4ก็คือการตอบสนอง ที่ความปรารถนาโดยตรงเนื่องจากทุกความคาดหวังหรือทุกความต้องการของมนุษย์เนี่ยจะมีความต้องการ ปรารถนาซ่อนอยู่เบื้องลึกเนาะ ถ้าเกิดได้รับความปรารถนาซึ่งเป็นที่ต้องการที่แท้จริงด้วยวิธีอื่น เขา ก็จะไม่ต้องยึดกับความต้องการที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปเช่นยกตัวอย่างนะครับผมการอยากให้คุณพ่ออยู่บ้านแล้วก็เล่นด้วยตอนเป็นเด็กเนี่ยความต้องการที่แท้จริงก็คืออยากได้รับความรักจากคุณพ่อเนาะอาจจะชี้เห็นว่า พ่อก็ได้ให้ความรักกับเขาแล้วในรูปแบบอื่นๆเช่น ซื้อของเล่นให้พาไป เที่ยวพาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะคือจะเป็นการบอกความปรารถนาเนี้ยให้กับ คนคนนั้นโดยตรงนะครับผมแล้วก็เขาสามารถให้ความรักกับตัวเองได้ด้วยต่อมานะครับก็ข้อที่5นะก็คือช่วยให้สมหวังบางครั้งเนี่ยก็ต้อง คนที่มีความคาดหวังที่เป็นไปไม่ได้เช่น บางคนไม่มีโอกาสได้เรียนตอนที่ยังเป็นเด็กนะครับผมก็คืออยากเรียนให้จบปริญญาตรีซึ่งเป็นไปได้ก็ควรส่งเสริมให้ไปเรียนพอเรามีอายุมากขึ้นเราก็ไปเรียนนะครับผมดีกว่าเก็บไว้เป็นปมไว้ตลอดไปอะไรเงี้ยโดยอาจจะช่วยให้เกิดความมั่นใจในตนเองหรือว่าแก้ไขความเชื่อของเขาที่ว่าฉันคงแก่เกินกว่าที่จะกลับไปเรียนแล้ว ก็ได้นะก็คือช่วยบางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นไปบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจมันก็จะได้คลายความกังวลออกไปแล้วก็จะได้เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะครับผม เพราะฉะนั้นสรุปขั้นตอนก็คือทำให้เห็นก่อน1ก็คือทำให้เห็นว่า ความผิดหวังที่ซ่อนอยู่เนี่ยก็คือสำรวจตัวเองก่อนดูที่ความรู้สึกความผิดหวังความไม่พอใจของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะครับผม2สำรวจผลกระทบของความผิดหวังที่มีต่อตัวเราเองนะครับผมต่อมา3ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือต้องตัดสินใจนะว่า เราเจอแล้วว่าอันนี้มันไม่ดีนะเราก็ต้องตัดสินใจก่อนนะว่าเราจะเปลี่ยน ต่อมาก็คือ4ก็คือสำรวจว่าวิธีไหนนะฮะวิธีที่ จะช่วยแก้ไขความผิดหวังของเราได้บ้างนะครับผมแล้วก็5ให้ ตัวเราเนี่ยตัดสินว่าวิธีไหนเหมาะสมที่สุด โอเคไหมแล้วก็6ก็คือเริ่มวางแผนการในการเปลี่ยนแปลงนะครับผมแล้วก็7ขณะทำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ตรวจดูว่ามีอะไรเป็นอุปสรรคไหมถ้าอะไรเป็นอุปสรรคเนี่ยก็ค่อยๆเรียงลำดับอุปสรรคออกมาว่ามีอะไรบ้างแล้วค่อยๆแก้ไขไปนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือทบทวนยอมรับแล้วก็ชื่นชมกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับผมสำหรับวันนี้ Manomoney Podcast สวัสดีครับ